คำตถาคตตอนข้อควรสรรเสริญหรือควรติเตียนเกี่ยวกับสัมมาวาจา โปตลิยะ บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้มีอยู่ หาได้อยู่ในโลก สี่จำพวกเหล่าไหนเล่า สี่จำพวกคือ หนึ่ง โปตลิยะ บุคคลบางคนในกรณีนี้กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริงโดยกาละอันควร แต่ไม่กล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริง โดยกาละอันควร สอง โปตลิยะ บุคคลบางคนในกรณีนี้กล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริงโดยกาละอันควร แต่ไม่กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริงโดยกาละอันควร สาม โปตลิยะ บุคคลบางคนในกรณีนี้ไม่กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริงโดยกาละอันควร และไม่กล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริงโดยกาละอันควร สี่ โปตลิยะ บุคคลบางคนในกรณีนี้กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริงโดยกาละอันควร และกล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริงโดยกาละอันควร โปตลิยะ บุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แล มีอยู่หาได้อยู่ในโลก โปติลิยะเอ๋ยในบรรดาบุคคลสี่จำพวกนี้ บุคคลจำพวกไหนเล่าควรเป็นบุคคลที่งดงามกว่าประณีตกว่าสำหรับท่าน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ในบรรดาบุคคลสี่จำพวกเหล่านั้น บุคคลจำพวกที่ไม่กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริงโดยกาละอันควร และไม่กล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริงโดยกาละอันควร บุคคลจำพวกนี้แล ควรจะเป็นบุคคลที่งดงามกว่าประณีตกว่าสำหรับข้าพระองค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะเหตุว่านั่นงดงามยิ่งด้วยอุเบกขา โปตลิยะในบรรดาบุคคลสี่จำพวกเหล่านั้น บุคคลจำพวกใดกล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริงโดยกาละอันควร และกล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริงโดยกาละอันควร บุคคลจำพวกนี้เป็นบุคคลที่งดงามกว่าประณีตกว่าในบุคคลสี่จำพวกเหล่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า โปตลิยะนั่นงดงามเพราะความเป็นผู้รู้กาละในกรณีนั้นๆ